ไปติดตามภารกิจของผู้บัญชาการทหารบกนะคะวันนี้ได้มอบความช่วยเหลือให้กับกำลังพลที่ปลดทุพพลภาพและครอบครัวของกำลังพลที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ในภาคสนามค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานมอบเงินช่วยเหลือให้กับกำลังพลที่ปลดทุพพลภาพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และครอบครัวกำลังพลที่มาดูแลกำลังพลกองทัพบกที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ในสนามโดยมีกำลังพลที่ได้รับการช่วยเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นายซึ่งเป็นทหารกล้าที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้เหตุการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาและการปฏิบัติหน้าที่ในสนามตามแนวชายแดนตามแผนป้องกันประเทศโดยผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวว่าภาคภูมิใจและเป็นเกียรติที่ทหารกล้าทุกนายได้ปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของชาติผู้เสียสละทุกนายมีคุณค่าในฐานะผู้ปิดทองหลังองค์พระปฏิมาและเป็นผู้สูญเสียที่เทิดทูนและรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ผลประโยชน์ของชาติและประชาชนไปฟังเสียงของท่านผบ.
ขอขอบคุณพวกเราทุกคนแทนคนไทยทุกคนแทนกองทัพบกทุกคน
ทบ.ค่ะ
ขอขอบคุณแพทย์พยาบาล ทั้งโรงพยาบาลพระมงกุฎเจ้ากรมแพทย์ แล้วก็หมอทุกคนพยาบาลทุกคน และผู้ที่เกี่ยวข้องในการดูแลรักษาพวกเราทั้งหมด ก็ขอให้สิ่งที่เราทำให้กันนี้เป็นกุศล นำพาให้ประเทศชาติปลอดภัย แล้วก็ให้ทหารทุกคนในที่อยู่ข้างหลังเราที่กำลังสู้รบที่กำลังทำงานอยู่ในแนวชายแดนนั้นให้ปลอดภัยทุกคน อย่างที่เราเคยพูดอยู่เสมอว่า คงไม่มีใครรักพวกเรามากกว่าพวกเราจะรักกันเองนะฮะ
และสำหรับเงินช่วยเหลือในครั้งนี้มาจากมูลนิธิสวัสดิการกองทัพบกผู้สนใจสามารถบริจาคช่วยเหลือทหารผู้เสียสละเพิ่มเติมได้ที่กองสิทธิกำลังพลกรมกำลังพลทหารบกหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ค่ะ